สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมนาย uneed และหนังเก่าที่ผมจะมาสปอยฟังวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Easy A เรื่องราวของเด็กสาวนักเรียนมัธยมทั่วๆไป ที่ดันเผลอไปพูดโกหกกับเพื่อนสนิทว่าตัวของเธอนั้นก็ดันไม่มีอะไรกับผู้ชาย และนี่มันก็คือจุดเริ่มต้นของคำว่าแรดทิพย์เมื่อทุกคนในโรงเรียนต่างมโนและคิดว่าตัวของเธอนั้นได้ก้าวข้ามความเป็นสาวเนิร์ดที่สุดแสนจะเรียบร้อย กลายมาเป็นสาวสุดฮอตที่ผู้ชายทุกคนในโรงเรียนต่างทวินหา เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ น้ำหวานค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องโซฟาหนัง น้ำหวานก็ได้รวบรวมหนังดี หนังเด่น หนังดัง หนังฮิตติดกระแสจากทั่วทุกมุมโลกเอามาเล่า แล้วก็สรุปให้ทุกคนฟังในช่องโซฟาหนังค่ะทุกคน ยังไงก็ขอฝากแฟนๆ UNEED ทุกคนนะคะ เข้าไปกดติดตามช่องใหม่ของพวกเราด้วยนะ
เรื่องก็เริ่มที่โอลีฟ เพนเทกาส สาว high school ในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเธอก็เป็นนางเอกเรื่องนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ เธอก็เป็นสาวนิรนามที่ไร้ตัวตนต่อเพศตรงข้าม ต่อให้เธอนั้นจะแต่งตัวแซ่บแค่ไหน มันก็ไม่มีผู้ชายหน้าไหนสนใจ แต่ทว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันก็เปลี่ยนไป เมื่อนางเอกเธอตัดสินใจพูดโกหกกับเพื่อนสนิทของเธอที่ชื่อว่าลีแอนนอน เพื่อนซี้สุดป๊อปที่มีนิสัยอยากรู้อยากเห็นไปหมดแทบจะทุกเรื่อง ซึ่งวันนี้เธอก็อยากรู้รายละเอียดทุกเม็ดเกี่ยวกับวันหยุดสุดสัปดาห์ของนางเอก และเนื่องจากสุดสัปดาห์นี้ ลีเธอก็จะพูดชวนให้นางเอกนั้นไปตี้ร่วมกับครอบครัวของเธอ แต่ทว่าครอบครัวของลีนั้น พวกเขาก็ออกดูจะเพี้ยนๆสักหน่อย จึงทำให้นางเอก เธอก็เลยพยายามหาทางพูดโกหกกับเพื่อนซี้ เพื่อจะได้หาข้ออ้างไม่ไปร่วมงานปาร์ตี้กับเพื่อนสนิทของเธอ จึงทำให้นางเอกนั้นต้องตัดสินใจคิดแผนการที่จะทำการสร้างเรื่องเดททิปกับชายหนุ่มขึ้นมา เพื่อหลอกเพื่อนสนิทของเธอ แต่ทว่าแท้จริงแล้วตลอดช่วงวันหยุด นางเอกเธอก็อยู่แต่ที่ด้านในบ้าน ใช้ชีวิตกับน้องหมา ทั้งเต้น ร้องเพลง ใช้ชีวิตแบบน่าเบื่อให้หมดไปในแต่ละวัน และพอเปิดเรียน ลีเธอก็ถามเซ้าซี้กับนางเอกไม่ยอมหยุดว่าเดทในช่วงวันหยุดของเธอนั้นมันเป็นยังไงบ้าง เธอก็เลยต้องตัดสินใจเล่นตามน้ำและรีบลากเพื่อนของเธอนั้นเข้าไปที่ด้านในห้องน้ำพร้อมกับพูดเล่าให้เพื่อนสนิทของเธอฟังว่าเออฉันจะเล่าให้เธอฟังก็ได้ว่าตลอดช่วงวันหยุดฉันก็ฟาดหนุ่มคนนั้นไปเรียบร้อยแล้ว แถมนางเอกเธอก็ยังเล่าเรื่องเสียวทิพย์ถึงลีลาของคู่เดทแบบสุดฟินให้กับลีฟัง ซึ่งเธอก็คิดว่าแต่หากตัวของเธอนั้นพูดไปแบบนี้ลีเธอจะได้หายเซ้าซี้และเลิกกวนใจเธอสักที แต่ทว่าสิ่งที่เธอพูดออกไปนั้นแมรี่แอนเธอกลับได้ยินเรื่องนี้ทั้งหมดโดยบังเอิญแถมเธอก็ยังเป็นเลขาของประธานนักศึกษาและเป็นประธานของชมรมคริสต์ที่มีความเชื่อในแบบฉบับของพวกเธอซึ่งพอเธอได้ยินในสิ่งที่นางเอกพูดเล่าในห้องน้ำจึงทำให้ตอนนี้แมรี่แอนเธอก็พุ่งเป้าไปที่นางเอกพร้อมกับโพสต์ลงในสื่อโซเชียลว่านางเอกนั้นก็แอบไปจุกกระดุยกับผู้ชายในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และเรื่องสยิวทิพย์ของนางเอกนี้มันก็แพร่กระจายไปทั่วโรงเรียนอย่างรวดเร็วผู้ชายและเพื่อนๆทุกคนนั้นต่างพูดถึงความแรงและความเร่าร้อนของเธอต่างๆนานาและพอนางเอกเธอเห็นว่าทุกคนในโรงเรียนนั้นต่างจ้องมองเธอแปลกๆเธอจึงตัดสินใจเดินไปพูดคุยกับแมรี่แอนว่าสิ่งที่ได้ยินในห้องน้ำนั้นเธอก็แต่งเรื่องขึ้นมาทั้งหมดแต่ทว่าทางด้านแมรี่แอนเธอกลับไม่สนใจพร้อมพูดตอบกับนางเอกไปว่าถ้าหากเธอคิดจะสร้างเรื่องโกหกเธอก็ต้องรู้จักเตรียมรับมือกับสิ่งที่มันจะตามมา แต่นี่มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่นางเอกได้พูดโกหกเพื่อนๆซึ่งครั้งแรกของเธอนั้นก็ย้อนกลับไปสมัยประถมซึ่งตอนนั้นนางเอกก็กำลังเล่นเกมกับเพื่อนๆและได้มีโอกาสเข้าไปใช้เวลาเจ็ดนาทีแห่งสวรรค์กับทางด้านทอดเพื่อนสมัยประถมและเพื่อให้ดูเท่และดูเจ๋งในสายตาเพื่อนๆนั้นพวกเขาทั้งคู่ต่างก็ตกลงกันวันหลังที่ออกไปจากห้องเราก็จะพูดบอกกับทุกคนว่าพวกเรานั้นจูบกันแต่ครั้งนั้นมันก็แค่จูบแต่ทว่าตอนนี้ข่าวลือเกี่ยวกับเธอไปนอนกับผู้ชายมันก็ฮิตติดชาร์ตทำให้พวกผู้ชายในโรงเรียนต่างสนใจและอยากที่จะฟาดเธอ ซึ่งเช้าวันต่อมาความฮอตของนางเอกนั้นมันก็พุ่งสูงขึ้นไปมากยิ่งกว่าเดิมจึงทำให้ตอนนี้นางเอกเธอก็เริ่มรู้สึกดีที่เธอก็กลายเป็นจุดสนใจเพียงเพราะการที่เธอนั้นก็พูดโกหกหลอกว่ามีเซ็กกับผู้ชายซึ่งในคาบเรียนวันนี้เองในขณะที่ครูกิฟฟิตกำลังสอนเกี่ยวกับ Scarlet Letter ซึ่งพอทุกคนได้ยินเรื่องในหนังสือเล่มนี้ที่หญิงสาวก็แอบไปมีสัมพันธ์ลับกับนักบวชซึ่งมันก็ผิดบาปอย่างร้ายแรงจึงทำให้หญิงสาวคนนี้เธอถูกประจานให้ปักอักษรตัว เอ สีแดงและความหมายของมันนั่นก็คือการผิดประเวณีซึ่งการผิดผีสมัยก่อนของผู้หญิงนั้นมันก็ถือว่าร้ายแรงมากจึงทำให้นีน่าเพื่อนสนิทของแมรี่แอน เธอจึงหันไปพูดบอกกับนางเอกว่าเธอควรจะหาเสื้อที่มีตัวอักษรสีแดงมาใส่บ้างนะเพราะพฤติกรรมของเธอนั้นมันก็น่ารังเกียจและก็ชั่วช้ามากและพอนางเอกได้ยินแบบนั้นเธอก็ปรี๊ดแตกพร้อมกับพูดตอบกลับสวนนีน่าไปว่าตัวเธอก็หัดแต่งตัวดูหนังหน้าของตัวเองมั่งนะนางจิมมี่ขึ้นลาแหมแรงได้อีกและด้วยคำพูดนี้จึงทำให้นางเอกถูกส่งตัวไปที่ห้องอาจารย์ใหญ่และโดนทำโทษสั่งกักตัวหลังเลิกเรียนในวันพรุ่งนี้โทษฐานที่พูดหยาบคายในโรงเรียนและนี่จึงทำให้เธอนั้นได้เจอกับหนุ่มเกย์เพื่อนร่วมโรงเรียนที่ชื่อแบรนดอนเพราะตัวของเขานั้นก็เพิ่งโดนอาจารย์ใหญ่สั่งทำโทษมาด้วยเช่นเดียวกันโทษฐานที่ไปต่อยเพื่อนที่ชอบล้อว่าเขานั้นเป็นเก้ง ซึ่งในขณะที่พวกเขาทั้งคู่กำลังทำความสะอาดห้องน้ำหลังเลิกเรียนอยู่นั้นนางเอกเธอจึงใช้โอกาสนี้พูดระบายความในใจกับแบรนดอนว่าจริงๆแล้วข่าวลือที่ทุกคนได้ยินนั้นเธอก็แต่งเรื่องขึ้นมาทั้งหมดซึ่งตัวของฉันเองก็ไม่เคยนอนหรือมีอะไรกับผู้ชายมาก่อนและพอได้ยินแบบนั้นแบรนดอนเขาก็เลยพูดตอบกลับนางเอกไปว่างั้นเธอก็เป็นนางร่านจอมปลอมที่เปลี่ยนจากสาวเนิร์ดที่ไม่มีใครสนใจกลายมาเป็นสาวฮอตที่หนุ่มๆทั่วโรงเรียนอยากจะฟาดและหลังจากนั้นแบรนดอนเขาก็เกิดปิ๊งไอเดียเลยรีบตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ไปหานางเอกที่บ้านและพอมาถึงเขาก็พูดขอร้องกับเธอว่าฉันอยากจะขอฟาดเธอแบบลวงโลกจะได้ไหมซึ่งตอนนี้ฉันก็ไม่อยากถูกผู้ผู้ชายในโรงเรียนล้อหรือแกล้งเพราะว่าฉันเป็นเกย์อีกต่อไปแล้วและด้วยความสงสารและอยากจะช่วยเพื่อนจึงทำให้นางเอกใจอ่อนพร้อมพูดตอบกลับแบรนดอนไปว่างั้นฉันจะยอมช่วยเธอก็ได้แต่พวกเราต้องไปงานปาร์ตี้ในคืนพรุ่งนี้และจัดฉากพร้อมกับประกาศให้คนได้รับรู้ว่าเธอฟาดฉันแล้วทุกคนจะได้เลิกคิดและหาว่าเธอเป็นเกย์สักทีและพอมาถึงวันงานปาร์ตี้พวกคนทั้งคู่ต่างก็เล่นได้อย่างสมบทบาทจุกกระดุยทิพย์กันในห้องนอนของเจ้าของงานและหลังจากที่ทั้งคู่เสร็จกิจแบบลวงโลกแล้ว พอแบรนดอนเดินออกมาจากห้องตอนนี้แบรนดอนเขาก็กลายเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อนๆที่ได้ฟาดสาวฮอตอย่างนางเอกส่วนตัวของนางเอกนั้นเธอก็ยิ่งกลายเป็นสาวฮอตระดับสิบกะโหลกที่ผู้ชายทุกคนในโรงเรียนล้วนแต่อยากได้เธอแต่เรื่องนี้มันก็ทำให้ลีเพื่อนสนิทของนางเอกนั้นเธอสุดจะทนโทรมาต่อว่านางเอกชุดใหญ่ว่าเธอจะฟาดผู้ชายไปทั่วแบบนี้ไม่ได้นะแม้แต่กระทั่งเกย์อย่างแบรนดอนเธอก็ยังไม่เว้น ซึ่งหลังจากนั้นพวกเธอทั้งคู่ต่างก็พูดทะเลาะผ่านโทรศัพท์กันยกใหญ่และหลังจากวางสายเสร็จนางเอกเธอก็ปรี๊แตกที่เพื่อนสนิทของเธอนั้นก็พูดบอกกับเธอว่าตัวของนางเอกนั้นก็เป็นนางสกังโสโครก เธอจึงตัดสินใจหยิบชุดของเธอพร้อมกับตัดตัวอักษร เอ สีแดงเอามาติดเอาไว้เหมือนกับตัวละครใน Scarlet Letter เช้าวันต่อมานางเอกเธอก็ตัดสินใจใส่ชุดสุดแซ่บที่ปักอักษรตัวสีแดงพร้อมกับเดินเลิศๆเชิดๆตรงไปหาลีและหลังจากนั้นเธอก็ไม่รอช้ารีบพูดอ่อยกับแฟนหนุ่มของลีเพื่อหวังจะเอาคืนจนทำให้ลีนั้นเธอปรี๊แตกพร้อมพูดตอบกับนางเอกไปว่าเราก็ไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไปแล้วแต่ทว่านางเอกเธอก็ไม่สนใจทำการสะบัดผมและเดินเลิศๆเชิดๆต่อไปแต่ทว่าเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้นเมื่อจู่ๆช่วงเรียนวิชาว่ายน้ำเจ้าหนุ่มอ้วนที่ชื่อว่าอีวานเขาก็เดินเข้ามาพูดบอกกับนางเอกว่าฉันก็รู้ความจริงแล้วที่เธอช่วยจุกกระดุยทิพย์กลับแบนดอนและหลังจากนั้นอีวานเขาก็เลยพูดขอร้องกับเธอว่าถ้าหากเธอช่วยฉันฉันจะให้เธอหนึ่งร้อยเหรียญเพื่อแลกให้กับเขานั้นได้พูดโกหกหลอกกับเพื่อนๆผู้ชายว่าเขาก็ได้จับหน้าอกและลูบไล้ทั่วร่างกายของนางเอกแล้วซึ่งตอนแรกนางเอกก็พูดบอกปัดอีวานไป พอแค่นี้เธอก็เสียชื่อมากพออยู่แล้วแต่ทว่าอีวานเขาก็พูดบอกกับเธอว่าฉันมันก็แค่คนอ้วนที่เป็นหมูตอนเป็นบุคคลที่ไร้ตัวตนและก็ไม่มีใครสนใจในโรงเรียนแห่งนี้ฉันก็แค่อยากจะสร้างข่าวลือที่ได้มีโอกาสจับหน้าอกของสาวฮอตในโรงเรียนนี้สักครั้ง เพื่อนๆจะได้สนใจและหันมาคุยกับฉันบ้าง และพอนางเอกได้ยินแบบนั้นเธอก็ใจอ่อนยอมช่วยอีวานซึ่งเธอก็คิดว่าเอาก็เอาวะไหนจะได้ทั้งเงินไหนจะได้ทั้งบุญที่ได้ช่วยคน แต่ทว่าเรื่องนี้มันก็ดังและกระจายไปทั่วโรงเรียนอย่างรวดเร็วและหลังจากนั้นผู้คนในโรงเรียนต่างก็พูดกันปากต่อปากที่นางเอกเธอรับจ็อบพิเศษในการสร้างเรื่องโกหกเพื่อแลกกับเงินซึ่งกิจการใหม่ของเธอนั้นมันก็ไปได้สวยเมื่อผู้ชายหลายคนทั่วโรงเรียนที่รู้ความจริงนี้พวกเขาต่างก็อยากจะดังและก็ป๊อปในหมู่เพื่อนๆและการสร้างเรื่องโกหกต่างๆนานามันก็เกิดขึ้นทั้งการจุกกระดุยนางเอกในวิชาเคมี ทั้งการนัวเนียกับเธอที่ด้านหลังห้องสมุดและก็มีหลายอีกหลายคนที่เป็นลูกค้า วี ไอ พี ที่นางเอกนั้นก็ยอมให้พวกเขานั้นกลุเรื่องมโนเอาไปคุยอวดกับเพื่อนๆว่าเคยมีอะไรกับเธอแต่ทว่าความวุ่นวายนี้มันก็เพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อจู่ๆครูกริฟฟิธเขาก็พูดขอร้องให้ภรรยาของเขาที่เป็นครูสอนแนะแนวอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ช่วยคุยแบบผู้หญิงผู้หญิงเป็นการส่วนตัวกับนางเอกเกี่ยวกับข่าวลือในโรงเรียนว่านางเอกก็มีเซ็กกับผู้ชายไม่เลือกหน้าแต่ทว่าพอนางเอกเธอคิดที่จะพูดเปิดใจกับครูแนะแนวคุณนายกริฟฟิธเธอกลับยื่นถุงยางให้กับนางเอกพร้อมพูดบอกกับเธอไปว่าครูก็คิดว่าเธอควรพกสิ่งนี้เอาไว้ติดตัวตลอดเวลานะและหลังที่นางเอกเดินออกมาจากห้องเธอก็เจอกับแมรี่แอนและก็ไมก้าแฟนหนุ่มของเธอที่ตอนนี้ตัวเขานั้นก็เกือบจะมีอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มแต่ทว่าเขากลับยังเรียนซ้ำชั้นอยู่ที่โรงเรียนมัธยมแห่งนี้สี่ปีเต็มซึ่งพอนางเอกเธอเห็นแฟนของแมรี่แอนร้องไห้เธอก็เลยพูดถามกับแมรี่แอนไปว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้น แมรี่แอนก็เลยพูดเล่ากับนางเอกไปว่าพ่อแม่ของไมก้านั้นพวกเขาก็กำลังจะหย่าร้างกันเธอพูดไปเธอก็ร้องไห้ไปและพอนางเอกได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยตัดสินใจพูดปลอบกับแมรี่แอนและหลังจากนั้นทั้งสองสาวต่างก็ยอมนั่งคุยกันแบบดีๆพร้อมเปิดใจที่จะเป็นเพื่อนกัน และหลังจากนั้นนางเอกเธอก็กลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพื่อนสนิทคนใหม่ของแมรี่แอนเพราะเธอก็คิดว่าการที่พวกเธอได้มีโอกาสนั่งปรับทุกข์กันวันนั้นมันก็เป็นเพราะความประสงค์ของพระเจ้า แต่ทว่าความวุ่นวายมันก็ยังไม่จบแค่นั้นเมื่อไมก้าแฟนหนุ่มของแมรี่แอนกลับป่วยและพบว่าติดเชื้อคลามิเดียซึ่งเชื้อนี้มันก็คือเชื้อแบคทีเรียที่สามารถพบได้ทั้งในน้ำอสุจิและน้ำในช่องคลอดของสตรีหรือสามารถติดต่อผ่านจากการมีเพศสัมพันธ์และพอแม่ของไมก้ารู้แบบนี้เธอจึงฟาดและก็ทุบลูกชายของเธอชุดใหญ่พร้อมกับเค้นถามความจริงกับไมก้าว่าตัวของไมก้านั้นแอบไปนอนจุกกระดุยกับใครมาแต่ทางด้านของไมก้ากลับพูดชื่อของนางเอกพูดบอกกับแม่ไปว่าตัวเขานั้นก็ติดเชื้อมาจากเธอ และพอเรื่องนี้ไปถึงหูแมรี่แอน เธอจึงเดินเข้าไปตบหน้าของนางเอกเขาอย่างจัง ซึ่งแท้จริงแล้วคนที่ไมก้าแอบไปมีอะไรด้วยนั้นมันก็ไม่ใช่เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันแต่กลับเป็นคุณแนะแนวเมียของครูกิฟฟิตและเหตุผลเดียวที่เขายอมซ้ำชั้นอยู่ที่เรียนมัธยมแห่งนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าไมก้าเขาต้องการจะอยู่ฟาดครูสาวของเขาไปเรื่อยๆแหมบ้าไปแล้ว ซึ่งในขณะที่นางเอกกำลังเดินตามหาตัวของแมรี่แอนที่ห้องครูแนะแนวและพอทางด้านคุณนายกริฟฟิตเธอเห็นหน้าของนางเอกเธอก็เลยพูดตอบกลับนางเอกไปว่าเรื่องนี้ครูผิดเองเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเป็นความผิดของฉันที่ฉันไปแอบจุกกระดุยกับไมก้านักเรียนของฉันแบบลับๆจนทำให้ตัวของเขานั้นติดเชื้อคลาไมเดียจากฉันและพอนางเอกได้ยินแบบนั้นเธอก็ถึงกับเหวอแดกและเธอก็รู้ดีว่าถ้าหากเรื่องความลับนี้มันหลุดออกไปอาชีพครูของคุณนายกริฟฟิตและชีวิตครอบครัวของเธอนั้นต้องจบเห่อย่างแน่นอน นางเอกจึงตัดสินใจพูดบอกกับครูแนะแนวของเธอไปว่าหนูจะรับเรื่องนี้เป็นความผิดของหนูทั้งหมดเองและพวกคุณช่วยจำเอาไว้ด้วยว่าพวกคุณทั้งคู่นั้นก็ติดหนี้หนูในครั้งนี้แต่ทว่าพอข่าวที่นางเอกแพร่เชื้อกับไมก้ามันหลุดไปทั่วโรงเรียนมันก็ทำให้เรื่องที่แย่อยู่แล้วมันกลับวุ่นวายแบบไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อพวกนักเรียนต่างเริ่มก่อการประท้วงให้ไล่นางเอกออกจากโรงเรียนแห่งนี้ซึ่งมันก็แน่นอนล่ะแกนนำม็อบนี้ก็คือแมรี่แอนและก็ลีเพื่อนสนิทของเธอ แต่ทางด้านนางเอกเธอก็ทำเป็นชิวๆทำเป็นหูทวนลมยอมรับเรื่องทั้งหมดนี้เอาไว้แต่เพียงผู้เดียว แต่ทว่าจู่ๆวันหนึ่งมันก็มีชายในโรงเรียนของเธอนั้นชวนเธอออกมากินมื้อค่ำพร้อมกับให้บัตรกำนัลกับเธอมูลค่าสองร้อยเหรียญเพื่อแลกกับขอจูบแลกลิ้นกับนางเอกซึ่งเหตุการณ์การคุกคามในวันนี้มันก็ทำให้เธอนั้นไม่คิดจะทนกับเรื่องพวกเฮงซวยนี้อีกต่อไป เธอตัดสินใจไล่ชายคนนี้กลับไปพร้อมกับเดินร้องไห้ออกมาจากร้านอาหารและนั่นมันจะทำให้เธอได้พบกับหนุ่มหล่อที่ชื่อว่าทอดเพื่อนชายที่เธอแอบหลงรักมาตั้งแต่สมัยประถม ทางด้านทอดเขาก็เลยพูดบอกกับนางเอกพร้อมกับขออาสาไปส่งเธอที่บ้านซึ่งระหว่างทางกลับบ้านเธอก็พูดเล่าความจริงทั้งหมดให้กับทอดฟังในสิ่งที่เธอต้องเจอทางด้านทอดเขาก็เลยพูดตอบกลับเธอไปว่าตัวของฉันเองก็รู้จักเธอดีเพราะตอนสมัยประถมนั้นเธอก็ช่วยฉันโกหกเรื่องจูบแรกซึ่งฉันก็รู้ดีว่าสิ่งที่เธอทำนั้นเธอก็แค่อยากช่วยคนอื่นมันก็แค่นั้นและหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็พูดบอกความในใจซึ่งกันและกันว่าพวกเขานั้นก็ต่างแอบหลงรักกันและก็ชอบกันตั้งแต่วัยเด็กเพียงแต่ไม่เคยมีใครพูดหรือบอกความรู้สึกให้อีกฝ่ายได้รับรู้เช้าวันต่อมานางเอกเธอยังตัดสินใจที่จะประกาศให้โลกรู้ว่าเรื่องทั้งหมดที่ทุกคนพูดหรือลือกันแท้จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริง เธอจึงตัดสินใจไปหาผู้ชายทุกคนที่เคยจ้างให้เธอนั้นมีเซ็กทิปแต่ทว่าทุกคนกลับพูดปฏิเสธที่จะยอมช่วยเหลือเธอ นางเอกเธอตัดสินใจกลับไปขอความช่วยเหลือกับครูแนะแนวแต่ทางด้านคุณนายกริฟฟิธเธอก็พูดตอบกลับนางเอกไปว่าเธออยากจะไปพูดเรื่องนี้ให้ใครฟังก็เชิญเลยตามสบายเธอคิดหรอว่าพวกเขาจะเชื่อคนแรงๆอย่างเธอและพอได้ยินแบบนั้นเธอจึงปรี๊แตกรีบเดินเอาเรื่องนี้ไปบอกกับครูกริฟฟิธครูประจำชั้นของเธอว่าเมียของคุณก็แอบกินเด็กในโรงเรียนแห่งนี้และเอาเชื้อคลาไมเดียไปติดกับไมก้าและเท่านั้นยังไม่พอเธอยังโยนความผิดเรื่องนี้ทั้งหมดให้กับหนูและพอได้ยินแบบนั้นทางด้านครูกริฟฟิธเขาก็ถึงกับช็อกเดินจ่อยไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรต่อไป และหลังจากนั้นนางเอกเธอก็ตัดสินใจที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับแม่ของเธอฟังว่าเธอนั้นก็ได้ทำอะไรกับชีวิตวัยรุ่นในโรงเรียนของเธอไปบ้าง ซึ่งแม่ก็เลยพูดตอบกลับนางเอกไป ว่าเธอก็เคยเจอปัญหาแบบนี้แค่แม่ไม่ได้มีเซ็กทิปแบบลูกและตอนที่แม่อายุเท่ากับลูกนั้นแม่ก็ฟาดผู้ชายเป็นขโยงจนได้ฉายาว่าเป็นจอมเล่นท่ายากฉากนี้ก็ไม่รู้เลยว่าแม่ของนางเอกนั้นเธอพูดเอาฮาหรือนี่มันคือเรื่องจริง แต่มันก็ทำให้นางเอกนั้นรู้สึกผ่อนคลายและก็รู้สึกดีขึ้นกับเรื่องแย่ๆที่ผ่านมาและท้ายที่สุดแล้วนางเอกเธอก็ตัดสินใจใช้ช่องทางโซเชียลทำการไลฟ์สดพูดบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นมันคือการลวงโลกทั้งเรื่องจูบกับท็อดตั้งแต่สมัยประถมหรือเรื่องฟาดกับแบนดอนที่งานปาร์ตี้หรือเรื่องที่ทุกคนยอมใจเธอเพื่อจะได้เอาฉันไปพูดเสียหายตามที่พวกเขาต้องการและหลังจากนั้นนางเอกเธอก็พูดขอโทษกับทุกคนสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นและเธอก็พร้อมแล้วที่เริ่มชีวิตใหม่ที่ถูกต้องกับทอดหนุ่มที่เธอแอบหลงรักตั้งแต่วัยเด็กและเท่านั้นยังไม่พอเธอก็ยังพูดบอกกับทุกคนผ่านไลฟ์สดอีกว่าอีกห้านาทีหลังจากนี้ฉันอาจจะเสียสาวให้กับทอดเป็นครั้งแรกหรือไม่มันก็อาจจะเป็นคืนนี้หรือว่ามันอาจจะเป็นคืนวันแต่งงานแต่ที่ฟังดูเลิศเลิศเชิดเชิดที่ฉันอยากจะบอกพวกคุณทุกคนนั้นนั่นก็คือมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของพวกคุณเลยที่ต้องมาใส่ใจกับเรื่องของฉันพอเธอพูดจบนางเอกเธอก็ทำการพิมพ์ข้อความพร้อมกับส่งไปขอโทษลีเพื่อนสนิทของเธอและหลังจากนั้นเธอก็รีบไปหาชายที่เธอรักชายที่เธอจะพร้อมพูดความจริงกับเขาทุกๆเรื่อง และหนังเรื่องนี้มันคงทำให้เพื่อนๆได้รู้ว่าการที่เราจะคิดพูดโกหกหรือมโนหรือสร้างเรื่องทิปอะไรขึ้นมาก็ตาม ทุกคนต้องพร้อมที่จะยอมรับถึงผลลัพธ์ในสิ่งที่มันกำลังจะตามมาเพราะชีวิตในหนังมันก็คงจะไม่แตกต่างอะไรกับชีวิตที่พวกเรากำลังเผชิญและเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ